อยากจะขอบคุณแฟนคลับมากนะครับที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดของผมเซอร์ไพรส์จริงๆนะผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะฮะแต่จริงๆก็ยังไม่ถึงวันเกิดหรอกนะครับแต่ว่าก็เหมือนกับว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าเพราะว่าโอกาสที่เราจะมารวมตัวกันเยอะแบบนี้ก็ไม่มีนะครับผมก็เลย ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจมาก
อยากอวยพรอวยพรก่อน อวยพรก่อนครับ
ในฐานะคนอายุน้อยสุด
นิววันนี้สนุกมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสนี้นะ
ครับผม ขอให้อวยพรวันเกิดพี่
ก็นี่ไงต้องขอบคุณก่อน แล้วก็ วันเกิดนี้นะครับขอให้นิวมีความสุขมากๆรวมถึงพี่ด้วย
ฮะ
รวมถึงทุกคนที่นิวรักกันนะครับแล้วก็ ขอให้มีการงานเยอะนะครับขอให้พี่เต๋หางานโชว์ตัวให้เยอะมีละครดีๆเข้ามาเยอะๆ
ขอบคุณครับ
นะมีละครทางช่อง 7ให้หนักแน่นเลยนะครับ
มีปลาหลงฟ้าดีนะ
อย่าว่าเลยแล้วขอให้ปลาหลงฟ้าเรตติ้ง กระฉูด
สาธุไม่พอได้ไหม
แล้วขอให้เชียร์เต้นเมื่อกี้อีกทีนึงให้พี่ดู
สารภาพว่าเจ็บข้อเท้ามาก
บอกว่า จากครอบครัว
ครับ
เราเนี่ยนะครับก็บอกว่ารักนิวมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะแต่อยากจะบอกว่าผมไม่ได้เกิดเดือนนี้นะฮะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เจอ
พูดเล่นพูดเล่น
แหม
เกิดเดือนนี้
ตลก
ขอบคุณมาก Happy Birthday ล่วงหน้านะครับเซอร์ไพรส์มากเลย
เป่าก่อนพี่
เป่านะเป่านะ
เป่าเป่า
อะไรติดแก้มฮะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตัวแทนแฟนคลับ
อะไรอ่ะเหลืออีกดวงนึงแล้วไป เขาเป่าจะหมดอยู่แล้ว
ไม่ให้
มือเริ่มสั่นแล้วตอนนี้
เออใช่ลืมให้ตัวแทนแฟนคลับอวยพร
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ยังอวยพรไม่หมด เหลือตัวแทนแฟนคลับนิดหนึ่ง อวยเสร็จก่อนอวยเสร็จก่อนเดี๋ยวเป่าสุดท้าย
โอเค
ครับ
ในฐานะตัวแทนของแฟนคลับด้านล่างนะคะ
ครับ
แฟนคลับพี่นิวทุกคนนะขอให้พี่นิว มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
อยู่แสดงละคร
ครับ
อยู่เป็นกำลังใจให้
อยู่จะเล่นเป็นพ่อเลยนะอยู่ ขอบคุณครับ
ครับร้องไห้ไหมมีร้องไห้ไหมร้องไห้ไหม หอมแก้มหน่อยนะหอมแก้มหน่อยไหนๆก็มาแล้วหอมแก้มหน่อยนะ
เป็นตัวแทนนะ
หอมแก้มหน่อยเป็นตัวแทนหอมแก้มหน่อย
อันนี้คือเป็นตัวแทน
หอมแก้ม หอมแก้มหน่อย
หอมฝากไปถึงทุกคนเลยนะ
หอมแก้มหน่อยนะ
อันนี้คือหอมฝากไปถึงทุกคน
นี่ก็ เหลือดอกนึงเหลือดอกนึง
เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
แล้วน้องนาวด้วยน้องนาวด้วยน้องนาวด้วยเฮ้ย
ฮะเฮ้ยเหลืออีกคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
มาเนี่ย นี่เปล่าครับเปล่า
ขอบคุณครับ
โอเคแหมตลกแล้วพวกมึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นงานเซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งแรกที่มีคนมาเซอร์ไพรส์เยอะมากขนาดนี้นะครับแล้วก็มีป้ายมีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ประทับใจที่สุดในชีวิตของผมเลยขอบคุณมากครับ